สวัสดีครับ กระผมนายรพัฒน์สิทธิ์อยู่พืช นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 วิทยากรแกนนำฐานที่ 6 แหล่งเรียนรู้ นาฏยกรรมอารยธรรมศรีเทพครับ ครับ คนแคระที่เมืองโบราณศรีเทพอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คนแคระมีลักษณะอ้วน เตี้ย พุงไพร ตาโปน จมูกแบนใหญ่ ริมฝีปากหนา เปลือยอก นุ่งผ้าใต้สะดือ สวมต่างหูรูปวงกลมขนาดใหญ่ครับ คนแคระนั่งในท่าแยกขาชันเข่า ใช้บ่า และท่อนแขนรองรับฐานสถาปัตยกรรมครับ ครับ คนแคระที่เมืองเพชรบูรณ์นะครับ จะมีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่นครับ ซึ่งที่อื่น จะเผยแพร่ออกมาเป็นคนแคระแค่หน้าคนหน้าเดียวครับ ของเพชรบูรณ์จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 หน้าครับครับ หน้าที่1นะครับจะเป็นหน้าคน หน้าที่2นะครับจะเป็นหน้าสิงห์หน้าที่3นะครับจะเป็นหน้าลิง และหน้าที่ 4 จะเป็นหน้าช้าง และหน้าสุดท้ายหน้าที่5นะครับจะเป็นหน้าวัวครับครับ และต่อไปนี้นะครับจะเป็นการสาธิตท่ารำตามรูปปั้นสถาปัตยกรรมคนแคระนะครับ ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ครับ ท่าที่1ท่าไหว้ ท่าที่2รองรับ ท่าที่3วงบน ท่าที่4วงล่าง ท่าที่5สอดสูง ครับ พวกเราฐานที่ 6 แหล่งการเรียนรู้ นาฏยกรรม อารยธรรมศรีเทพ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรียาพรหอทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/11 วิทยากรแกนนำฐานที่ 6 แหล่งเรียนรู้นาฏยกรรมอารยธรรมศรีเทพ ค่ะ การบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพจัดขึ้นทุกๆปี ตรงกับวันขึ้น3ค่ำเดือน 3 ซึ่งเป็นประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพ โดยมีการรำถวายเจ้าพ่อศรีเทพทุกๆปี โดยจะใช้เพลง รำบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพ เชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ ค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนเพลงรำถวายเจ้าพ่อศรีเทพ โดยพี่จะร้องให้น้องๆตามก่อนหนึ่งรอบแล้วน้องๆร้องตามพร้อมกันนะคะ ชักชวนคนงามมาเล่นฟ้อนรำถวายเจ้าพ่อ
ชักชวนคนงามมาเล่นฟ้อนรำถวายเจ้าพ่อ
เชิญมารูปหล่อคิ้วต่อยักคิ้วข้างเดียว
เชิญมารูปหล่อคิ้วต่อยักคิ้วข้างเดียว
ขาไปนั่งรถไฟจะไปรับ
ขาไปนั่งรถไฟจะไปรับ
ขากลับฉันพาไปเที่ยว
ขากลับฉันพาไปเที่ยว
นั่งรถคนเดียว
นั่งรถคนเดียว
ไปเที่ยวในวงฟ้อนรำ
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 ค่ะ ต่อไปเราจะมาร้องเข้ากับทำนองกลับเลยนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ ชักชวนคนงามมาเล่นฟ้อนรำถวายเจ้าพ่อ เชิญมารูปรอคิ้วต่อยักคิ้วข้างเดียวขาไปนั่งรถไฟจะไปรับ ขากลับฉันพาไปเที่ยว นั่งรถคนเดียวไปเที่ยวในวงฟ้อนรำไปเที่ยวในวงฟ้อนรำชักชวนคนงามมาเล่นฟ้อนรำถวายเจ้าพ่อ เชิญมารูปรอคิ้วต่อยักคิ้วข้างเดียวขาไปนั่งรถไฟจะไปรับ ขากลับฉันพาไปเที่ยว นั่งรถคนเดียวไปเที่ยวในวงฟ้อนรำไปเที่ยวในวงฟ้อนรำค่ะจบไปแล้วนะคะ2รอบด้วยกันต่อไปพี่จะสาธิตท่ารำให้น้องๆได้ดูกันนะคะแต่น้องๆต้องเคาะจังหวะและร้องเพลงให้พี่นะคะ เริ่มค่ะ
3 4
ชักชวนคนงามมาเล่นฟ้อนรำถวายเจ้าพ่อ เชิญมารูปหล่อคิ้วต่อยักคิ้วข้างเดียวขาไปนั่งรถไฟจะไปรับ ขากลับฉันจะพาไปเที่ยว นั่งรถคนเดียวไปเที่ยวในวงฟ้อนรำไปเที่ยวในวงฟ้อนรำ ชักชวนคนงามมาเล่นฟ้อนรำถวายเจ้าพ่อ เชิญมารูปหล่อคิ้วต่อยักคิ้วข้างเดียวขาไปนั่งรถไฟจะไปรับ ขากลับฉันจะพาไปเที่ยว นั่งรถคนเดียวไปเที่ยวในวงฟ้อนรำไปเที่ยวในวงฟ้อนรำ
ค่ะท่ารำก็จะประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะพวกเราฐานที่ 6 แหล่งเรียนรู้นาฏยกรรมอารยธรรมศรีเทพขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ